มาบัดทีนี้เอ้าของพอเรายืนอยู่ห่มต้นต้นยูคายูคาลิปตัสนี่ ต้นนี้ต้นยาวๆนี่จักบาทพอต้นยาวนี่
เข้าเอ็ด
สองหมื่นหนึ่งพันเนาะ สูงเมตรสี่สิบกว่ายาวประตูรถไฟ ใส่อีกมีวะ แม่โค้งอะไรไปไหนแม่โค้ง
โค้งนี่ล่ะเศร้าเอ็ดแม่นี่ก็โค้งนี่กันก็เศร้าเอ็ดนี่กัน
สอง โค้งคุณบ่
อ่าอ่าถูกงาม
ราคาสำคัญเนาะ
แม่น
โค้ง
โค้งดี
โค้งจอยเท่าใดนำ
โค้งจอยสิบ
ฮะ
หกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อย งัวโค้งเพียบต้นนี้ สายโค้งเด้อคันเขาเรียกว่าโค้งโค้งใหญ่แน่มันก็ราคามันก็ตามโค้งเนาะ สิบหกห้าร้อย โอ้แต่ก่อนต้นนี้ แต่ก่อนเนาะนี่นี่พี่น้องสายหูเด้อพี่สิบอกพี่น้อง
สายหูนี่สุด
สายหูถักเลี้ยงบ่ว่าได้จังซี่เป็นแนวนี้ทุกคนเลยเด้ มันกินหลาย
เอาลูกออกมันกินหลาย
โอ้กินหลายนำ
เออกินหลายน้ำ
สามตัว สายหูสามตัว มาเบอร์มาขอขอเบอร์โทรศัพท์ให้แหน่
ก็สับปุ่นมีน้ำผู้ใส่
ไปผู้ซอยอยู่ไหนนั่งโทรศัพท์อยู่บ่
อ่า
อ๋อ
อีขาวแม่นบ่
โอ้
นั่ง ขอเบอร์โทรนำเราเด้อ คีบเจียวรวยๆอยู่น่ะเบอร์โทรเนี่ยลูกเพี่ เนี่ยของ
ทีมงาน แม่เมื่อเลยพี่น้องอุ๊ย ไอ้โค้ง มีโค้งนะพอเนาะมีอยู่ตัวอีโค้งนี่
พวกแม่ลูกแม่ท้องครับ
โอ้นี่ ลุกไหมลุกไหม เดี๋ยวเอาคลิปเดียวเลยในคลิปเดียวเลยต่อคลิปเดียวเลยพี่น้องโทรตามมาเอาเด้อถ้าเพิ่นบ่ได้ปล่อย แม่ลูกลูกแม่เป็นสีขาว ผมเป็นหยังตัวแม่ที่นี่โค้งนี่หลายไปไหนหลายไปไหน
สี่หมื่นสามครับ
สี่สิบสามแม่ลูกลูกแม่
แม่ท้อง
แม่แม่ม่านแล้วเนาะ
แม่ท้องสองสามเดือนครับ
สามเดือนกว่าสี่สิบสาม
เออ
ลูกนี่ ลูกมันลูกเบิกใดพ่อพ่อพ่อกำนันไอ้พ่อพ่อพ่อซอยผู้ใหญ่
ลูกลูกเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่บอกแม่
บ่ได้บอกเนาะ
เออ
สี่สิบสามแต่ว่าแม่แม่ม่านแล้วเนาะ
ลูกหลอดนี่แหละครับ
โอ้ยน่าจะเป็นลูกบักอันนั้นวะเดี๋ยวเด้อ ลูกบัก บ่สติงเล่กับบักช็อกโกแลตเด้อ
แม่น
สติงเล่เป็นแต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นสามหนึ่งเบิ่งหูมันเบิ่งหูมันก็หู
แม่นครับ
เบิ่งมันมีโหนกคือโหนกลิง
แม่น
เนี่ยเบิ่งง่ายๆต่อท้ายงัว
ครับผม
ถ้าแม่นสามหนึ่งมันจะเป็นหูอีกแบบหนึง
แม่น
แล้วก็หน้าผากมันสิเป็นมนๆเนี่ยดอก
เออครับ นี่ครับ
บ่สติงเล่กับบักบักเอียงดอกพี่น้อง
สามครับ
เออสองในสามตัวนี้สี่
ต่อได้อีก
ต่อดีอีกเนาะ
ครับ
ตอนไหนผมถามราคาอะไรพี่น้องขอเบอร์โทรศัพท์มาที่นี่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดสามสองศูนย์
เจ็ดสามสองศูนย์
ห้อยพัดครับ
ห้อยพัดเด้อพี่น้องครับ
ครับ
อยู่ท้ายสนามสุดๆพี่น้องย่างเมาคันคันเพิ่นบ่ได้ปล่อยก็โทรตั้งมาเอา นี่ผมทายนะพี่น้องราคาผมบอกราคาเด้อ โอ้ฟังนี่บุ้ยฝูงนี่ ไปแล้ว นี่ครับพี่น้องควายนี่สามตัวนี่ ควายนี่บ่พลาดเลยอ้วนๆเห็นบ่ ตัวนี้ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าๆ สองหมื่น กว่าๆตัวอ้วนเด้
เปลี่ยนหน้าส่งได้ขายเลยดิ
เมื่อกี้พ่อ โอ้ชุดนี้ ชุดนี้ก็บ่ทันได้ขายว่าเฮ้ยมาได้เช้าหมดเลยนี่ อุ๊ย นี่ก็งามตัวนี้งามพี่น้องเจ้าของบ่อยู่อยู่นี่
แล้ว น้อยนี่ไม่ ครับ หมื่นห้าพันห้าพอ
สองตัว
ฮะ ลูกมันไหม ลูกมันสิได้ยังบาทพอ
ลูกมันหาพันขายอะไร
ฮะ
หาพันขายรถ
ขายเลยโอ้ขายก็ขายเถอะ
หมื่นห้าพันห้า
เอาตัวนี้เนี่ยไม่อยากตัวนั้นไหม
ลูกผูลูกผูเนาะ
เอาสิได้ยังบาทพ่ออยากจะลูกเดียว
ว่าเบิ่ง
ฮะบ่รู้ดอกไปเอาสี่พันซื้อๆบ่รู้ดอกเอาสี่พัน
เราบอกไอ้
จับปั๊บเลยสี่พันได้ขายแล้วนะเลือกตัวของของลูกพี่เลือกตัวเรืออะไรอยู่บ่
ยังหลายพุ่น
มามามาอะไรทีละตัวตัวนี้เพิ่นเพิ่นกำลังต่ออยู่เบิ่งก่อนใส่อะไรมึงแม่ลูกอะไรไปไหน
คนมันหาหมื่นห้าครับ
หาเท่าไหร่ก็
หาหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าตัวผู้น้อยเท่าไหร่แม่ลูก
แม่ลูกครับ แม่ลูกเศร้าเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยต้นห้าหมื่นห้าห้าหมื่นห้ากับสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเอาลูกมาลูกมาสอง
ให้เจ้าบาทพ่อให้รถ
ห้าหมื่นห้าลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อลูกแม่ลูกแม่กกหางมายังดีเลยพี่น้องปิ๊บปิ๊บจับจิ้มมันจับจิ้มก่อนเฮ้ยอย่าเหี่ยวสุกูเด้อห้าหมื่นห้าแม่โค้งเป็นเป็นแม่โค้งใหญ่เฟรมใหญ่ขึ้นห้าสิบห้าห้าสิบห้าแม่น่ะลูกจักโตบ่ฮู้ตัวนี้ครับลูกมันงามพี่น้องตัวนี้ห้าสิบห้าลูกมันงามเนาะลูกนี่ทรงนี่น่าจะเป็นลูกบักตระกูลบักเคฟสามหนึ่งประมาณนั้นตัวนั้นแม่นบ่ตัวนั้นก็ขายแล้วตัวนี้สองหมื่นกว่าสองหมื่นเจ็ดเมื่อกี้เอ้ามีเท่านี้แหละครับพี่น้องเปิดมาตัวนี้แม่นบ่บ่แม่นขายแล้วมาเบอร์มาใส่ผมเร็วศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสามหก
สามสามหก
เจ็ดสองสองสี่
เจ็ดสองสองสี่แม่โคมตัวนี้สองหมื่นเท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้าตัวนี้ห้าหมื่นห้าเอาโทษพี่น้องงัวทางไหนครับ
พ่อไปคุ้มรัดครับ
ปทุมรัฐเนาะอุ้ยลูกงามว่ะลูกน่าจะเป็นสามหนึ่งเนาะบักสามหนึ่งว่ะแม่เนอะคักเลยนี่ยาวโตลำโตสี่เหลี่ยมครับแม่จะขึ้นเลยมั้งนี่ว่าลักษณะโอ้มันให้นมลูกอยู่เอา
แม่ทับแล้ว
พี่น้อง ไปตามมาเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วโทษ
แม่ท้องแล้ว
แม่ม่านเนาะเอาไปตามเอาพี่น้องครับปทุมรัฐมันทางนี้มันมีกกคำสามันดีอย่างหนึ่งมีกกต้นน้ำสามันมันก็เฮ็ดให้เฮาบ่บ่บ่ฮ้อนนะก็บ่มีขี้ฝุ่นนำเพราะข้างถนนนำนั่นทางเข้าทางนั้นขี้ฝุ่นไงกุ้มเลยพี่น้องครับเอาบัดทีนี้สิสิเอาไปตอนสุดท้ายพี่น้องผมถ่ายไล่ตั้งแต่ตลาดควายไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ <laughs> ใหญ่ๆนี่ประมาณหมื่นหมื่นประมาณบ่เกินหมื่นเอ็ดบ่ถึงว่ะบ่ถึงเอามาเบิ่งงัวสาวดีกว่าแม่สาวดีกว่าประเทศดูแม่สาวสองสาวสาวสองสาวติดโบทั้งสองแม่สาวติดโบทั้งสองลักษณะตัวนี้โบจัดๆเลยตัวนี้ครับโบจัดเลยโบหกอย่างดำหกอย่างเด้อครับเครื่องดำจิ้มดำออกมาทางนี้ก่อน ได้ได้ตัวนี้แม่สาวสองสาว
หัวไม่ถึงวันนะครับไปในเด้อพี่พอไปในเด้อหัวไม่ถึงวันเด้อ
เอาเม็ดสี่สิบได้อยู่พี่น้อง เม็ดสี่สิบได้อยู่เปิดจะไหนลูก เปิดตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าอีหมด
อันนี้เศร้าสี่ครับ
สองหมื่นสี่ตอนนั้นบูธจัดสองหมื่นสี่หมื่นเก้าม่านบ่ม่านบ่
บ่
แม่สาวเนาะแม่สาวพร้อมสมแต่ว่า ตัวมันในต้นโตมันใหญ่อยู่พี่น้องอ้วนใหญ่ๆปึ๊กเลย งัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงร้อยเลี้ยงเด้อตัวนี้ร้อยเลี้ยง <laughs> เป็นใหญ่หน่อยสองตัวลูกก็สิลูกเพิ่นเนาะ <laughs> ประมาณ บ่เกินบ่เกินหมื่นเอ็ดว่ะบ่เกินหมื่นพูขึ้นมานะแม่ลูกเพิ่นเอาราคาเมื่อกี้ผมบอกแล้วพี่น้องครับขอเลขโทรศัพท์ให้ผมแหน่
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามสามห้า
สามสามห้า
สองแปดเจ็ดสี่ครับ
สองแปดเจ็ดสี่งัวร้อยเอ็ดเนาะ งัวร้อยเอ็ดครับ โทษพี่น้องครับตอนเอา งัวราคากำลังเป็นอยู่เพียงแต่แต่ซื้อแต่ขายกันนะ เอาตลาดไหว้แล้วพี่น้องเริ่มไหว้แล้วอุ้ยขอบแม่ลูก ตอนอยู่ เอา
โอ้หัวหน้าโอ้ยไหนตาโดด
หอยมี ลุกเอาลูกขึ้นมาเร็วผมสิกลับแล้ว แต่สุดท้ายได้คลิปตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย
ซื้อไปน้ำแล้วผมซื้อรถ
มาหอยมี หอยมีร้อยมีร้อยมี
เมื่อแรกก็สมปอย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนี่บ่
ไปไปเสาอะไร แต่ว่าพวกมันมันที่พวกสีเขาตอนตอนแรกมันถูกหัดนั่นละพวกถึงที่ได้ขายก้อนมู พวกพวกภาคกลางมันจะมารอถาซื้อนะ เพราะว่าที่นี่พวกพวกซื้อเสียแล้วก็ซื้อเสียตอนเสาร์วัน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 ศุกร์แล้วมันมาขายเฮ้ย วันศุกร์แล้วมันมาขายวันยังตลาด โอ้มันคนละมือกันเนาะ วันจันทร์เนี่ยวันจันทร์มันจะมาขายสมปอยเอ้ยยโสธรวันอังคารสินะมันเปิดสองมือเลยพร้อมกันเลยจันทร์ศุกร์กับศุกร์กับวันวันอังคารไปศุกร์กับวันจันทร์น่ะเปิดเท่าไหร่ตัวนี้ เปิดเท่าไหร่คมนี่
สองหมื่นครับผม
สองหมื่นเด้อสองหมื่นเพียงแม่ลูกลูกผูแม่โค้งบักใจเลยพี่น้องครับลูกตัวผูอยู่นี่ ลูกผูลูกผู เอาต้นโตแข้งขากันได้อยู่พี่น้องทีมงาน หน้ามือเสาที ไม่ได้ขายหรอกมือเสาเนี่ย เขาขายหมด <laughs> เตรียมรถเข้าวันนี้เลยเจิดนี้เลยมาอยู่แล้วมาเบอร์มาใส่เร็วนี่
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่ สองหมื่นเท่าไรลืมเมื่อกี้
สอง
สองหมื่นเพียงซื้อเนาะ
แม่น
โอ้ยทีมงานยโสธรคือมาอย่างนี้คือจังมา มาถึงได้คุณบ่หอดได้นี่ลงจากเครื่องมาใหม่ๆเลยนี่ ต่ออยู่ ต่ออยู่ ไปเด้อพี่น้องหนีเข้าบ้านกับป้ากันมาเท่านี้ รถเดินหลายอยู่ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวสิย่างสิลองย่างไปเบิ่งคอกเด้อพี่น้องว่าเป็นตามที่ว่าเขาคาดการณ์ว่าคอกมันสิแน่นบ่เด้อขอบคุณหลายพี่น้องครับแต่ว่าผมไล่สิไล่สดตลาดควายทางช่องโชคดีไทยแลนด์เด้อพี่น้องช่องสร้างขึ้นทำไมผมสิแจกระวัง YouTube Thailand เดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะ ผมย่านเขาสิเรียนงานผมนะก็เลยต้อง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 สร้างช่องขึ้นทำไม บ่แม่นเราทั้งงวดทั้งงวดทั้งควายไปลงนำกันเนี่ยมัน ขอบคุณมากครับผมต้นผมทายเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งคอก ไปเบิ่งคอก คอกก็เห็นว่าตัวอ้วนอ้วนเขาก็ขายได้แต่ว่าเขาขึ้นรถมาแล้วมั้งนี่คือจังนิดหน่อยมื้อนี้ เออแม่นเป็นไปได้เขาขึ้นมาแล้วครับ แม่นบ่วะ โอ้ย บ่เหลือแล้วเขาขึ้นมาแล้วพุ่นน่ะ แน่นอัดอยู่พุ่นพุ่น ควายก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ ได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ครับ เขาขึ้นรถมาแล้วพี่น้องครับพุ่นน่ะ ก็ถือว่าหลายอยู่ก็ถือว่า ก็คือว่าแน่นบ่แน่นแต่ว่าก็ก็ถือว่าหลาย โอ้ขี้ฝุ่นไงกลุ่มเลยวะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งประมาณนี้ครับขึ้นมาแล้วล่ะควายบ่เหลือดอก อย่าลืมพี่น้องไอ้ตลาด สมปอยเขาแรงวันสี่สิบสองไอ้สิบเอ็ดพฤหัส ขายวันศุกร์ต้นเสาร์ครับ แล้วก็ตลาดยโสก็วันที่ยี่สิบเอ็ดครับผมเขาเขาวันจันทร์ต้นต้นแรง ท่าสะพานนิดนึงครับ ตลาด ตลาดตลาด ตลาดว่าไอ้ยังก็ ตลาดอุบลนี่เปิดปีหกหกเก้าเลย หกเก้านี่ ควายเลี้ยงตัวนี้เขาซื้อกันนี่ อุบลปีหกเก้าเลยครับผม ส่วนตลาดยโส ยี่สิบเอ็ดตลาดร้อยเอ็ดเปิดตลอดตลาดบ้านหันเปิดตลอด หูแค่นี้ส่วนตลาดสุรินทร์นี่ไม่มีกำหนดครับ ซิวจนกว่าว่าโรคภัยไข้เจ็บมันสิ ดีขึ้นนะของงัวเดี๋ยวเป็นของคนนะ ไปฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมพอดีมันมีคนมีน้องเขาโทรมาบอกว่าให้ให้คุยในเด้อทั้งช่องพี่นะเดี๋ยวผมสิค่อยเข้าสีไล่สีแช่ให้นะ ก็บ่เป็นหยังซอยกันเหลือกันพี่น้องครับเขาอาชีพด้วยกันนะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า นี่ก็ซื้อไปเรียบร้อยนะ สายเนี่ย ไปครับขอบคุณมากครับผม